สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะแอดมินมาแนะนำเป็น Nissan Sunny นะคะ รถเก๋งพร้อมใช้ค่ะ คันนี้ราคา 55,000 บาทนะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างดีเจ้าของขายเองนะคะ เจ้าของใช้งานน้อยนะคะทุกท่านขับแค่วันละประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ภายในเป็นลายไม้นะคะ สวยงามค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือใช้ได้ครบค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะทุกท่าน สวยๆค่ะ พร้อมใช้งาน ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ 55,000 บาท ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะทุกท่าน ราคาเบาๆ ซื้อไปใช้เองก็ดี ซื้อไปขายต่อก็ทำกำไรกันได้นะคะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยด้วยนะคะทุกท่าน คุ้มๆค่ะ สนใจติดต่อไปได้เลย ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ ขอแนะนำให้ทุกท่านที่สนใจเดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นค่ะทุกท่านสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ